สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเมนูง่ายๆนะคะ กับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกคือเก่านะคะ มื้อนี้นะคะไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักๆของเฮานะคะ ก็จะมีกระเทียมโทนนะคะ มื้อนี้ก็ได้เป็นกระเทียมโทนของไทยนะคะ ก็จะหัวหน่อยๆแบบนี้นะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำผึ้งนะคะ มื้อนี้ไก่ก็ใส่เป็นน้ำผึ้งหลอดคือเก่าแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำกระเทียมโทนเนี่ยนะคะ ไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นกระเทียมโทนนะคะ ที่ว่าไก่ปอกแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำกระเทียมโทนนะคะ ไปแช่น้ำปูนใสนะคะ ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เราก็หากระปุกใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ ใส่แค่ถ่วมนะคะ นี่เป็นน้ำปูนใสนะคะ ทางล่างก็จะนอนตะกอนแบบนี้นะคะ เราก็สิแช่กระเทียมโทนนะคะ ในน้ำปูนใสไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ใส่น้ำปูนใสให้ถ่วมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเฮ็ดน้ำดองนะคะสำหรับดองกระเทียมโทนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ คนให้น้ำตาลทรายกับเกลือป่นละลายนะคะ พอน้ำตาลกับเกลือป่นละลายนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ คนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ แค่ใส่น้ำผึ้งหลอดที่เก่านะคะ พอน้ำผึ้งละลายนะคะ เราก็ ปิดเตาเลยนะคะแล้วก็พักไว้จนกว่าว่าน้ำดองเขาสิเย็นนะคะ พอเราแช่กระเทียมโทนนะคะในน้ำปูนใสผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็เอาขึ้นจากน้ำปูนใสนะคะแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็นำใส่กระปุกเลยนะคะ พอน้ำกระเทียมโทนนะคะใส่กระปุกเรียบร้อยแบบนี้นะคะต่อไปก็ใส่น้ำดองนะคะที่ว่าเราเฮ็ดไว้นะคะ ตรงนี้เป็นน้ำดองที่ว่าเราผักเย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้ถ่วมเลยนะคะ ต่อไปก็แค่ปิดฝานะคะ แล้วก็ดองไว้แบบนี้นะคะเป็นเวลา20 มื้อนะคะ หลังจาก20 มื้อก็สามารถที่ว่าสินำไปรับประทานได้เลยนะคะ ก็ถ้ามักคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำแน่เด้อค่ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ